สวัสดีครับอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับกับผมชื่อนาย Nasirom Mama รหัส 406309029 นะครับจากเอกคอมพิวเตอร์ศึกษานะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับภาพนี้นะครับ ลำดับที่1นะครับก็คือระบุข้อมูลผลงานนะครับก็คือภาพนี้มีชื่อว่าเดียวดายนะครับชื่อศิลปินที่ทำผลงานภาพนี้นั่นก็คือ ชัยโรจน์จัดไพศาลนะครับ เขาใช้ในเทคนิคในการวาดก็คือใช้สีน้ำนะครับ แล้วก็ขนาดที่เขาสร้างก็คือ 28 คูณ 38 นะครับเซนติเมตร นะครับแล้วก็เขาได้สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2557 ลำดับที่2นะครับก็คือวิเคราะห์ด้านความงามนะครับก็คือภาพจิตรกรรมชิ้นนี้นะครับศิลปินเขาได้เน้นในการใช้สีนะครับเพื่อที่จะให้ภาพดูสมจริงมากขึ้นนะครับแล้วก็ ทำให้ภาพเนี่ยเกิดความกลมกลืนและมีพื้นผิวที่ละเอียดสวยงามนะครับแล้วก็มีทิวทัศน์ที่ ดูแล้วสบายตานะครับ หัวข้อที่3นะครับก็คือวิเคราะห์ด้านเนื้อหานะครับก็คือภาพจิตรกรรมชิ้นนี้นะครับผู้วาดเนี่ยเขาจะสื่อถึงอะไรบางอย่างนะครับซึ่งเราดูแล้วรู้สึกว่าภาพนี้จะเป็นเหมือนภาพจริงนะครับแล้วก็ พอเราดูแล้วนะครับ ผมรู้สึกได้ว่าภาพนี้ ดูแล้วรู้สึกว่า กำลังเหงานะครับแล้วก็รู้สึกว่าอยู่คนเดียวตามลำพังนะครับแล้วก็อยู่กับธรรมชาติมากขึ้นนะครับ และหัวข้อสุดท้ายนะครับก็คือวิเคราะห์อารมณ์ความรู้สึกนะครับก็คือภาพนี้ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าผมเหงานะครับ อยู่คนเดียวเดียวดายนะครับแล้วก็ที่สองครับ ผมรู้สึกว่า ภาพนี้จะเป็นภาพที่เป็นธรรมชาติ ที่สวยงามมากๆเลยนะครับก็คือจะมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่อยู่ริมแม่น้ำนะครับอยู่กับธรรมชาตินะครับแล้วก็ดูแล้วรู้สึกว่า สวยงามมากครับ ขอบคุณครับ